สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุขุสุคน เมื่อนี้ก็จะมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านฟังแดงตำบลฟังแดงอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูครับพี่น้องเมื่อนี้กับคอกพ่อสมบูรณ์คือเก่านะครับ พ่อสมบูรณ์จะมาฝากพี่น้องเฮาจักโตเดี๋ยวเขาไปสอบถามพ่อสมบูรณ์กันได้เลยครับสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวคือเก่าเนาะ
ครับมื้อนี้มีสี่รายการครับ
ครับมีสีรายการมันบ่ครับ
ครับผม
ครับ บอกเบอร์โทรพี่น้องเขาเนี่ยพ่อ
เบอร์โทรกับเบอร์ 0650101505 ครับ
ครับมาเริ่มแม่นี่เนาะ
ครับ
แม่นี่เพิ่นมีซื้อบ่พ่อ
แม่นี่ชื่อว่าแม่ อันงามตาครับ
แม่งามตานะครับพี่น้อง
ครับ
เพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดพ่อ
เพิ่นเป็นสายอุทัยครับ
สายอุทัยนะครับพี่น้อง
ครับ
ครับความสูงหลายปานใดครับพ่อ
ความสูง134บวกลบครับ
34เนาะ134บวกลบนะครับ
ครับครับครับ
พี่น้องสถานะในท้องเพิ่นมีแล้วบ่พ่อ
เพิ่นสองผสม2 เดือนกว่าแล้วครับ
ได้กับพ่อใดไว้พ่อ
ไว้กับอันลูกชายเก่าเจริญลูกชายเก่าเจริญครับ
ลูกชายเจ้าเจริญเนาะ
ครับผม
ท้องที่ใดพ่อนี่
อัน ในท้องเป็นท้องที่สองครับลูกเพิ่นนี่ก็ได้ลูกแรกครับนั่นยืดหันคือลูกแรกครับ
นี่ลูกแรกเนาะ
ครับ
ครับลูกแรกเป็นตัวแม่หรือตัวผู้พ่อ
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่เนาะ เปิด2ได้3แม่นบ่พ่อ
ครับผม
ครับเปิดราคาเท่าไหร่พ่อ
เปิดราคา53,000ครับ
53,000 บาทต่อรองได้แม่นบ่พ่อ
ครับ ต่อรองได้ครับ
ก็ต่อรองได้เนาะครับเนาะ มาเบิ่งเอานะครับพี่น้องน้ำเพาะอสมบูรณ์นะครับ งามเลยแม่ลูกลูกโต แม่เนาะ
ครับ
ลูกเพิ่นนี่ เป็นสายพันธุ์ใดพ่อ
ลูกเพิ่นเป็นลูกสาวกึ่ง กาฬสินธุ์ครับ
กึ่งกาฬสินธุ์เนาะ
ครับ
มีใบมีเอกสารบ่พ่อ
นี่ครับ
ครับ
เป็น
กึ่งกาฬสินธุ์นะครับอยู่กับ
ครับ
คุณแม่เดี๋ยว มาเบิ่งครับพี่น้องมีใบมีเอกสารนะครับ
ครับ
ลูกสาวกึ่งกาฬสินธุ์นะครับพี่น้อง
ครับจากแพร่ว่าฟาร์มเหรอครับ
จากแพร่ว่าฟาร์มเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องมีใบ
ครับ
มีเอกสารนะครับพี่น้อง ลูกสาวกึ่งกาฬสินธุ์โอ้ลำโตงามนะครับ
ครับ สวยงามครับสีดอกเหล้าดีครับ
ครับนี่ครับพี่น้อง
เงาหะ
ก็ได้แล้ว5 เดือนแม่นบ่พ่อ
ครับเงาหางใหญ่ดีครับ
เงาหางไงดีเนาะครับแข้งขาดีสำหรับลูกกึ่งกาฬสินธุ์โอ้ตัวใหญ่
ครับ ครับ ครับนี่คือควายทรงลูกครับว่าจำเป็นต้องได้แกนแชมป์กับลูกเก่งครับชุ่มนี้ครับ
ครับ
130กว่ากับ ชุ่มเขานั่นก็ได้ขายหลายแล้วครับ
ครับลูกสาวสวยนะครับพี่น้อง
ครับลูกสาวสุดยอดครับนี่คือควายทรงลูกครับ
ครับ ครับ ถ้าผู้ใดมองหาอยากได้
ครับ
ลูกสาวกึ่งกาฬสินธุ์สวยๆนะครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอก
ครับ ไปต่อยอดได้เลยครับ ไป
ครับ
ผสมตัวไม้ผสมพันธุกรรมจังไรก็ดีมากครับเพราะว่าเพิ่นเป็นสายดีมากแล้วครับ
ครับ ครับมาเบิ่งอัตลักษณ์แม่เพิ่นนะครับ
ครับ
พี่น้อง
ครับ
ครับมาเบิ่งด้านหน้านะครับ พี่น้อง เขาอุ้มบาทนะครับ พี่น้อง
ครับ
หัว
หัวโหนกดีครับแข้งขาในเล็บใหญ่ครับ
โนก นี่ตาแต้มแจ่มจ้ำเนาะพ่อเนาะ
ครับ ถึงสิบ่สูงก็เล็บใหญ่เล็บพันธุกรรมดีครับ
เคาะ ครับ ครับผม บักพร้าวใหญ่
เลือกเผาใหญ่ครับ
ไหล่กว้างนะครับ
ไอ้กวางดีครับหางยังดีเบิดครับ
ครับ ครับหลังดีนะครับ
ทรงลูกขอสำคัญคือทรงลูก
ทรงลูกดีเนาะ
ครับผม
ครับพี่น้องสำหรับแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับ
ครับ
สวยๆเลยเอาตัวต่อไปเลยพ่อ
ครับ
ครับมาชมโคมที่สองนะครับ พี่น้องโคมที่สองแม่นี่มีซื้อบ่พ่อ
แม่ชื่อแม่สายฝนครับ
แม่สายฝนเนาะ
ครับ
เสื้อสายเพิ่นมาจะใส่พ่อ
เพิ่นสายเพิ่นเป็นสายเพชรอุดรแท้แล้วครับ
สายเพชรอุดรเป็นเจ้าเนื้อเนาะโอ้ยข้อลำนะครับ
ครับ
พี่น้อง
ข้อใหญ่ดีครับ
ข้อใหญ่ข้อหนา
ครับ
ครับลำตัวยาวนะครับ
แข้งขาขาใหญ่ดีครับ
ครับความสูงเท่าไหร่พ่อ
ความสูง139บวกลบครับถือว่า 100เกือบ104พอละครับ
100 ครับ อยู่ที่139เนาะ
ครับผม
ครับประกันไว้นะครับ พี่น้องลำตัวยาว
ครับ
สถานะในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่พ่อ
เพิ่นผสมได้3 เดือนกว่าแล้วครับ
3 เดือนกับพ่อพันธุ์ใดไว้
ครับกับพ่อ อันกับพ่อไอ เป็นลูกไส้ของอันนั่นไหมครับเป็นลูกไส้ของเบิ่มครับ
ลูกชายเบิ่มพันล้านเนาะ
ครับผม
ครับ ในท้องก็สิเป็นล้านเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับสำหรับแม่พันธุ์ใหญ่ๆนะครับ พี่น้อง
ครับ
ครับเพิ่นมีลูกตัวหนึงบ่พ่อ
เพิ่นมีลูกตัวหนึ่งครับ
ลูกตัวแม่เนาะ
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่นะครับ พี่น้อง
อะไรมาลูก
ท้องที่ใดก็พ่อนี่
อัน ในท้องเป็นตัวที่สองครับตัวนี้เป็นตัวแรกครับเนี่ยลูกแม่นะครับ
ครับ ตัวนี้ตัวแรกเนาะโคมแม่ลูกนี่เขาเปิดเท่าไหร่พ่อ
ครับ เปิดไว้อัน77,000 บาทครับ
77,000 บาทกับต่อรองได้คือเก่าเนาะ
ครับผม
ครับมาเบิ่งลูกสาวเพิ่นนะครับพี่น้องลูกสาวเพิ่นนี่เป็นสายพันธุ์ใดพ่อนี่
ครับ ลูกสาวเพิ่นเป็นหลานของเจ้าสั้นครับ
ลูกเจ้าสั้นเนาะครับ
ครับผม
เบิ่งนะครับ พี่น้องโอ้ลำตัวดี
ลำตัวดีครับเพิ่นครับ
แข้งขาดีนะครับ พี่น้อง
แข้งขาดี
ครับลูกเพิ่นได้จักเดือนแล้วพ่อนี่
ลูกเพิ่นได้10 เดือนครับ
10 เดือนแล้วเนาะ
ครับผม
ครับโอ้ลำตัวงามนะครับพี่น้องเบิ่ง
ครับสุดยอดครับ
ตาแต้มแจ่มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวดีนะครับ
ครับ
เขาสวยนะครับสำหรับแม่ สาวน้อยนะครับ
ครับ
ลูกแรกเนาะพ่อเนาะ
ครับลูกแรกครับ
ลูกแรกนะครับ พี่น้องเบิ้งแข้งขากับบักใหญ่นะครับโอ้งามครับพี่น้องครับเห็นแล้วก็มาเบิ้งน้ำพ่อสมบูรณ์นะครับ
ครับ
พี่น้องเบิ้งแม่เพิ่นนะครับมาเบิ้ง
ครับ
แข้งขาใหญ่เรียบน้อยกอดีบ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับแม่ดีครับขนหน้าตาดีบัดครับ
มี ครับมีกำไร
ครับ
หลังนะครับปาดข้อนะครับ พี่น้อง
ข้อหนาครับหนังหนาครับ
ครับข้อใหญ่เนาะพ่อ
ครับขนแข็งปั่นขนหมูป่าล่ะครับเพิ่นนี่
ข้อใหญ่นะครับปาดนะครับ พี่น้อง
ครับ
ครับผมมองหา
เบิ้ง ครับ
เอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกประจำคอกนะครับ
ครับเบิ้งหน้าตาหน้าเขาอีกครับ
เบิ้งด้านหน้านะครับ
ครับเบิ้งเอิกเผาเบิ้งขาหน้าลูกครับ
ครับเอาหมุนนะพี่พ่อ
ครับเบิ้งเล็บเลยครับ
เบิ้งครับพี่น้องโอ้ตาแต้มแจ่มจ้ำ
ครับ ครับ
ตานกเป็ดนะครับ พี่น้องปากใหญ่กินยาดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ กินยาดีสุดยอดครับเลี้ยงง่ายๆครับ
ข้อ ครับข้ออ่องถุงน่องขาวนะครับ
ครับเอิกเผาดีครับ
บักเผาไล่กว้างดีนะครับ
ครับ
พี่น้องแข้งขา
ครับ
เรียบน้อยกอดดีนะครับ
ครับเบิ้งหน้าตาแล้วครับ
ครับบางห
หัวัโหนกหัวโน้นดีปัญญังครับ
วโหนกหัวโนนดีเนาะ เขาขั้นซ้อนดีนะครับพี่น้อง
ครับผมเขาสวยงามครับ
ครับ ครับเห็นแล้วก็มาเบิ่งเอานะครับพี่น้องถ้าผู้มองหาอยากได้แม่พันธุ์แม่ลูกไปเลี้ยงนะครับซื้อสองได้สามเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
ซื้อสองได้สามนะครับพี่น้องครับก็มาเบิ่งเอาน้ำพอสมบูรณ์นะครับจัดมา
ครับ ครับ
ให้พี่น้องเฮาเกษตรกรเฮาไปเลี้ยง
สุดยอดเลยครับแม่นี่ครับที่เด็ดครับ
นะครับ ครับ อยู่70,000เท่าไหร่ก็พอ
77,000 บาทครับ
77,000 บาทนะครับความสูงอยู่เท่าไหร่ก็พอ
ครับ สูง139ครับ
139เนาะ
ครับ
ครับ
39 บวกลบครับ
ย่ำ อ่างสำหรับแม่พันธุ์ใหญ่ๆนะครับ
ครับ ตะกี้ตะแม่กระสมเหรอครับ
ครับ
ลูกถือว่าได้ซื้อๆไปเลยครับ
ครับตามสมัยเนาะ
ครับผมตามยุคของมันครับ
ครับพี่น้องก็เปิด ครับตามยุคนะครับ
ครับ
ครับท้ายดี แข้งขาดีนะครับ
แข้งขาหางดีครับ
ครับหาง สวยนะครับ
ครับ
นมซีเต้าเนาะพ่อเนาะ
ครับนมสีเจ้างามครับ
ครับนมซีเต้าสวยๆเลย
ครับสวยงามครับยางงามสวยงามครับยางเบิ้งก็ได้ครับ
ครับบ่มี ตำนี้ ครับเอาย่างให้พี่น้องเขาเบิ่งนะพ่อ
ครับ
ครับเอาโค้งมาพ่อ
เลี้ยงเชื่องเชื่องแล้วครับเฟี้ยงสู่ตายครับเฟี้ยงมี
เชียง ครับ
ขนใส่เลยครับ
เชียงหูเนาะพ่อเนาะ
ครับหู้ครับ
ซื้อสองได้สามนะครับ ท้องที่ใดก็พ่อนี่
ท้องที่สองครับ
ท้องที่สองเนาะ ท้องได้ยักเดือนก็พ่อ
ท้องได้3 เดือนกว่าแล้วครับ
3 เดือนกว่านะครับเอาครับพี่น้องเห็นแล้วก็มาเบิ่งเอานะครับ
ครับ
ครับตัวต่อไปเลยพ่อ ครับมาชมแม่ที่สามนะครับ
ที่สามครับ
แม่ที่สามนะครับ
อาจจะ
โอ้ลำตัวดี
ตัวดีครับ
ครับ พี่น้อง
แม่ทองคำครับเสื้อแม่ทองคำครับแม่นะครับ
ครับ แม่ทองคำเนาะ
ครับผม
เพิ่นเสื้อสายเพิ่นมาจะใส่พ่อ
เพิ่นเสื้อสายเพิ่นอัดสมมูลามากครับ
ผสมโมล่าไทยผสมโมล่าเนาะ
ครับ ครับผสมออกมาไทยหลายแล้วครับ
ครับ ออกมาไทยหลายแล้วนะครับ
ครับ ขนขาขาวหูขาวท้องขาวการข้อแล้วครับ
ครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำแล้วครับ
ข้อ มีข้ออ่องถุงน่องขาวเลยเนาะ
ครับผม
ครับ ความสูงเท่าไหร่พ่อ
ความสูง135 36บวกลบครับเพิ่นพอเพิ่นม่านแห้งครับตะกี้ก็สูงหลายก็นี่ครับ
ม่านกับพอพันใดไว้ครับพ่อ
ประมาณกับเบิ่มพันล้านครับ
เบิ่มพันล้านผสมกับเบิ่มพันล้านเนาะ
ครับผม
ครับก็มีใบมีเอกสารนะครับพี่น้องนี่ก็อยู่
ครับ หลังปีใหม่คือกินน่องเลยครับ
น้ำเพิ่น ครับนี่ครับ
ลงเบิดแล้วครับ
มีใบมีเอกสารนะครับเบิ่มพันล้านนะครับพี่น้องถ้าผู้มองหาลูก
ครับ ครับ
ในท้องเบิ่มพันล้านก็
ครับ
ติดต่อพ่อสมบูรณ์เข้ามานะครับ
ครับอีกเดือนปลายๆครับ
ใกล้ออกแล้วบ่พ่อ
ครับอีกเดือนปลายๆครับลงเบิดแล้วครับนมกับลงเองก็ลงเบิดแล้วครับ
อ๋อ ใกล้ได้กินน่องแล้วเนาะ
ครับผม
ครับเบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งนมเพิ่นนะครับ
ครับ อ่างดีครับเพิ่นนี่ครับ
ครับเบิ่งมีกำไรนะครับพี่น้องเดี๋ยว
ครับ ครับ
ถ่ายเบิ่งนมก่อนครับพี่น้อง
ครับ นมลงแล้วครับนมไข่แล้ว
นมลงแล้วเนาะนมไข่แล้วนะครับพี่น้อง
ครับผม
โอ้ลำตัวอ่าง
ลำตัวดีหนาครับข้อใหญ่ครับเพิ่นนี่ครับ
ครับ ครับข้อใหญ่กับข้อหนาอีก
เลี้ยง ครับเลี้ยงง่ายๆครับนี่ครับ
ครับท้องที่ใดล่ะพ่อ
ท้องแรกครับสาวท้องแรกครับ
สาวท้องแรกเนาะ
ครับผม
พ่อเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดราคาไว้อัน 67,000 บาทครับ
67,000 บาทนะครับพี่น้อง
ครับผม ผู้อยากได้พันธุกรรมเบิ่มติดต่อจองได้เลยครับเพิ่นนี่ครับเรื่องง่ายๆครับ
สนใจ ในทองเบิ่มพันล้านเนาะ
ครับผมของแท้ครับ
จองเข้ามานะครับราคา
ครับถือว่ามาดีครับ ถือว่าน้องเขามาดีครับ
ครับผม
มาดีหลายครับบ่ว่าไรหนาไรหลังหัวโหนกหัวโน่นครับ
ครับเบิ่งด้านหน้านะครับ
ครับ ครับเบื้องด้านหน้าครับหน้าเขาครับครับเบื้องข้างข้างครับ
หัวโน่นดีนะครับ นี่อ่องข้อสองอ่องแล้วนะครับ
ครับอ่องครับ ครับ
บักเผากระไง
ครับข้อการขาวคักแล้วครับ
ครับ กว้างดีนะครับเล็บ
ออกมาวันนี้คือไทยเบิดเลยล่ะครับ
ไทยเบิดเลยเนาะบัดนี้เนาะพ่อครับ
ครับ เพราะว่าเบื้องหรอครับ เบื้องไรหนาเบื้องความอ่างของเพิ่นหรอครับ
ครับเบิ่งหนาครับหนาอ่างนะครับ
ครับ ความอ่างอ่างคักครับพูดอ่ะ
ครับแข้งขา
แต่ว่าตะกี้สูงสูงก็ลงมาหลายแล้วครับ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นยังอยู่เดือนปลายเพิ่นก็ออกแล้วครับคลอดแล้ว
ใกล้ สิออกแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ซื้อไปได้ซื้อหนึ่งได้สองเลยเนาะพ่อ
ซื้อหนึ่งได้สองครับบ่ผิดหวังครับ
ครับ ลูก
ได้แล้วครับมีแต่จะ
ครับ
เลี้ยงไปม้วนไปนาครับ แมงสิครับ
ครับ ครับผม บอกเบอร์โทรพี่น้องเขาเนี่ยพ่อ
เบอร์โทรกับเบอร์เก้าครับ 0650101505 ครับ
ครับก็ติดต่อเข้ามานะครับพี่น้องสำหรับ
ครับติดต่อเข้ามาเลยครับ
แม่พันธุ์ใหญ่ๆอ่างๆนะครับ
ต่อรองได้ครับ ครับไก่ไก่ต่อรองได้ครับผู้ใดได้พันธุกรรมของเบิ่มครับ
ครับ
แม่ซุ่มกระดูกดีครับ แข้งขาดี
ครับ
ครับน้ำนมดีครับซุ่มจังสีครับ
ครับ
เกินคาดลูกเกินคาดครับ
ครับครับตัวต่อไปเลยพ่อ
ครับ
ครับมาชมตัวที่สี่นะครับพี่น้องตัวที่สี่นี่
ครับ ครับ
มีชื่อหรือบ่พ่อ
ครับชื่อว่าเจ้าเพชรมหาชนครับ
เจ้าเพชรมหาชนนะครับ
ครับผม
เพิ่นเป็นสายใดพ่อนี่
เพิ่นเป็นลูกชายของอันไอ้เบิ้มจูเนียร์ครับ
เบิ้มจูเนียร์เนาะมีใบมีเอกสารบ่พ่อ
ครับผม มีใบมีเอกสารครับ
ครับอยู่น้ำผมแล้วครับพี่น้อง
ครับ
ครับ เบิ้มจูเนียร์นะครับพี่น้องมีใบมีเอกสารนะครับ
ครับผม ครับ
มาเบิ่งด้านหลังนะครับ ด้านหลังเพิ่นก็
ครับเพิ่นหัวก็ได้14 เดือนครับ
ครับ ครับเดี๋ยวมาเบิ่งเอานะครับพี่น้องได้
ครับบ่ทันได้ครับบ่ทัน
14 เดือนเนาะพ่อ
ครับบ่ทันได้น้องครับ
ครับถ้าผู้มองหาอยากได้พ่อพันธุ์
ครับ
ควายผูน้อยนะครับพี่น้องลูกเบิ้มจูเนียร์นะครับพี่น้อง
ครับผม ครับเกิดจากแม่สูง151ครับ
เกิดจากแม่ร้อยสูง150เนาะ
ครับผม
ครับโอ้นี่สูงหลายปานใดพ่อนี่ตัวนี้
สูง 151ครับ อันนี้สูง135บวกลบแล้วครับ
ครับโอ้ลำตัวดีนะครับ
ลำตัวดีครับเง่าครับเพิ่นนี่ครับ
ยาวงามครับพี่น้อง
ครับหน้าตาดีแข้งขาดีครับ
มี ครับมันมีขวัญหาบเงินหาทอง
ครับขวนดีข้อดีครับ
นะครับ ขวัญดี
ครับ
สีดอกเหล้าขา
สีดอกเหล้าเง่าครับ
ใหญ่
คือครับ
ยาวครับพี่น้องสูงดีเนาะพ่อเนาะ
สูงครับคือเพิ่นซุ่มนี่สีบางอยู่กับพระท่านหนาครับ
ครับ
เพราะว่า2 ปีกว่าก็สิดีขึ้นมาเลยครับเบื้องหน้าตาหน้าเขาเลยครับ
หน้าสวย
ครับ
เปิดราคาเท่าไหร่พ่อ
เปิดราคาไว้39,000 บาทครับ
39,000 บาทเนาะครับ
ครับเบื้องเอิกเผาเบื้องนั่นเพิ่นเลยครับ
บักเผาก็ใหญ่ดีเนาะ
ครับแข้งขาดีครับ
คออ่องดีนะครับแข้งขา
เป็น ครับ
เล็บน้อยกอดดีเอาเบิ่งด้านหน้าพ่อก้มหัวแล้ว
เล็บน้อยก็ดีครับหน้าตาดีครับ หัวโหนกครับหน้าเขายอดนิยมนะครับ
เขาสวยเนาะ
เขาใหญ่ครับครับ
หัวหมอท่อง
หัวหมอท่องครับสี
ตาแต้มแจ่มจ้ำดี
ครับ สีดีพร้อมครับ
ครับสีสวยลำตัวดี
ลำตัวดีครับ
นะครับ เอาผู้มองหา
หัวก็ได้ปี4 เดือนครับ
ปี
หัวก็ได้ปี2 เดือนครับ14 เดือนครับ
2 เดือนเนาะพ่อเนาะ
ครับบ่ท่านได้น้องครับน้องบ่ท่านออกครับ
ครับ ใครเสมอนะครับผู้ใดสนใจ
ครับไข่สวยงามครับ
ครับ
ไว้แต่จับสัตว์เป็นพ่อคุ้มฝูงได้แล้วครับ
ครับเอาไปประจำคอกนะครับพี่น้อง
ครับ
ครับมาเบิ่งเอานะครับน้ำคอกพ่อสมบูรณ์
ครับ ถ้าผู้เปิดก็ทั้งมักทั้งเสียดายครับเจ้าก็จำเป็นต้องแบ่งปันพี่น้องครับ
ครับ ครับ โอ้สิใหญ่ไปหนาได้พ่อเนาะ
ใหญ่ๆแท้ครับใหญ่เพราะว่า
ใหญ่
เพิ่นความจอยความนี่เพิ่นเรื่องอ้วนเรื่องหยังมาที่หลังเลยครับเอาโครงสร้างไว้ก่อนครับ
ครับ
ต่อเติมได้ยังไงครับอันความอ้วนความงามของเพิ่นครับ
ครับ
ขอให้พันธุกรรมดีครับก็แม่เพิ่นก็สุดยอดครับ
ครับ ครับ โอ้งามครับพี่น้องกล้วยผูน้อย
ครับ
ลูกเบิ้มจูเนียร์นะครับพี่น้อง
ผูรอครับ ครับนี่ถือว่าผูรอครับ
ครับรูปหล่อหน้าตาสวย
ครับรูปรอครับ
ลำตัวดีนะครับ
ครับรูปรอลำตัวดีครับ หลังตรงครับ
แข้งขาดี
หลังตรง
ครับ
ครับ ผู้ใดนั่นก็โทรมาคุยกันครับ
หัวโหนกหัวโนนดี
ครับ ส่งฟรีครับส่งฟรีกับเรื่องราคาร่วมส่งกัน
นะครับ
ไก่คุยกันได้ครับ
คุยกันได้เนาะพ่อ
ครับผม
ครับเอาบอกเบอร์โทรพี่น้องเขาอีกนะพ่อ
เบอร์โทรกับเบอร์เก้าครับ 0650101505 ครับเบื้องท้ายเลยครับ
ครับท้ายดี
ค่ายดีหางดีครับ
ครับหางไงเงาหางไงครับ
ครับ ไข่สวยครับ
ไข่สวยนะครับแข้งขา
ยืนงามครับ
ยืนสวยนะครับพี่น้อง
ครับซึ่งนี่จับซื่อๆกับโยกครับไม่ได้ฝึกแล้วครับนี่
ครับ ครับ
จับซื่อๆกับเงือกแล้ว
งามครับพี่น้องครับ
ครับ สุดยอดเลยครับ ผู้ใดอยากได้กัน ผู้ใดหาพอพันธุ์ก็ ไปแต่คุ้มฝูงหรือไปแต่จับสัตว์คุ้ยในคอกเข้ากับติดต่อได้เลยครับ
ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทิศน้ำในเด้อครับสุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ